นู่นข้าวขึ้นเหมือนกันนะในที่ลุ่มๆไม่ใช่ที่ลุ่มไอ้นั่นแหละ น่ะ มันขึ้นนะ มองไม่เห็นนะมัน แอ่งใหญ่ๆอย่างงู้นน่ะมีไรขึ้นด้วย คงจะซ่อมน้อยไม่ต้องซ่อมมาก ทีแรกมองไม่เห็นข้าวเลย อย่างนี้ก็โอเคไม่ พอขึ้นบ้างให้ไม่ต้องซ่อมมาก เออเออเออข้าวจัสมิน ดีเหมือนกัน วันนี้มาเติมน้ำหน่อย พรุ่งนี้ใส่ปุ๋ยบ่ายๆ เพราะว่า เดี๋ยวจะหว่านทอดราก เดี๋ยวจะวิทย์ขึ้นไม่ได้แล้ว สีอ่อนลงหน่อยแล้ว วันนี้ใส่ ยูเรียแล้วกัน บนนี้สักสิบหกลูก วิดีโอไดอารี่ อันนี้ สามวันที่แล้วยังน้ำเต็มน้ำขาวอยู่ แห้งไว เดี๋ยวย่ำอันนี้หน่อย นี่กี่วันจะหวานละ เดี๋ยวรอน้ำ ย่ำหญ้านี่มันเยอะ ย่ำเสร็จเดี๋ยวจะหล่อน้ำไว้ รอลูกลงกระดานแล้วก็ วันหลัง ถ้าจะเอาแล้วค่อยลงกระดาน ลงกระดานแล้วก็ลากกล้องเลย ลงกระดานลักวันแล้วก็ ทิ้งสักวันแล้วค่อยลากล่อง แล้วก็ลากล่องหวานเลย ข้าวคืนเดียวพอจัสมิน
ยึดถือประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนเพื่อสร้างสังคมให้ปลอดจากการทุจริตคอร์รัปชันด้วยพระวัชรพลประสานราชกิจประธานปปชกล่าวว่าวันที่เก้าธันวาคมของทุกปีเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลในภาพรวมของประเทศไทยขณะนี้ประชาชนตื่นรู้ในการระวังการคอร์รัปชันมากขึ้นทุกภาคส่วนในสังคมร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งตามแนวทางไม่ทำไม่ทนไม่เฉยและในปี
รอหลังรถ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีค่าเฉลี่ยประพฤติมิชอบลดลงรวมถึงเรื่องการตรวจสอบโครงการต่างๆของรัฐที่ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดส่วนกระบวนการเร่งรัดคดีครั้งเก่าก็เชื่อว่าจะจบสิ้นในเร็วๆนี้วิษณุ แป้นหมุนสำนักข่าวไทยอสมท
เอาข้าวขึ้นมาแล้ว ทอดล่างก็หว่านจัดมิน ตอนนี้รอคนหว่านปุ๋ย ใส่ สิบ สิบหกลูก นา สามสิบเจ็ด สามสิบแปดไร่ ใส่สิบแปดลูกไปเลย เฮ้ยสิบหกสิ ยังเขียว อายุ ยี่สิบวันแล้วมั้ง เอาข้าวขึ้นมา
สุขพร้อมคณะเดินทางไปยังโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ติดตามความคืบหน้าจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นจังหวัดเชียงใหม่
ข้าวสีสวยมากเลย เม็ดใสมากเม็ด เดี๋ยวให้น้ำ เย็น ปลายนาไม่มีแอ่ง น้ำเยอะ วิทน้ำคืนในวันแล้ว หน้าหนาวนี่ ยาก น้ำแห้งเลย โอ้ย มาแล้ว เสื้อ ข้าวไม่กี่วัน ยังไม่ใส่ปุ๋ยเลย โขดยังไม่ท่วมเลย ตรงนี้ลึกจัง อืมหญ้า หญ้าเยอะ หญ้าโตทันแล้วอ่ะ อือหือ อย่างกับข้าว เดินไปดูแอ่ง วันนั้นที่บางๆนะ แอ่งๆนะ วันนี้ดูเต็มขึ้นมาหน่อย ยังไม่ได้ซ่อมเลย โอ้ โยนโยนเอาแทบแต่พอเนี่ย คงไม่ต้องและไปซ่อมแล้ว โยนเอา ไม่รู้ว่าข้าวหรือหญ้าหรือว่า เขาดีด ขึ้นในน้ำเลย ขึ้นใต้น้ำ หว่านปุ๋ยแล้วค่อย หว่านปุ๋ยแล้ว ร้อยข้าวกินปุ๋ย สักหน่อยแล้วค่อย มาแก้ซ่อม มีต้นเหมือนกันนะ